สวัสดีครับ Crucifer ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo 3 Challenge Rift Challenge ที่ 216 ของ Server Asia นั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Witch Doctor นะฮะ หลังจากที่นะ เราเจอ Bug Challenge Rift เอาของ Challenge เก่ามาให้เล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจออีกไหมก็นะ ลองเข้าไปดูก่อน แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะเจอวิธีแก้นะ ซึ่งก็ยังดูเป็นการสุ่มมากกว่า โอเค ไม่บักละ อารมณ์แบบสุ่มอะฮะ เมื่อกี้ผมออกแล้วเข้าเกมใหม่ หลายรอบเลยล่ะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า อย่างน้อย ก็ได้นะ นี่ปะ โอเค Legacy of Nightmare นะครับ สัปดาห์นี้ Legacy of Nightmare เซตโบนัส 2 ชิ้นนะครับ ระหว่างที่มีแค่เซตโบนัสนี้อยู่ Ancient Item ทุกชิ้นนะครับ จะเพิ่ม Damage ให้ 750% และเพิ่ม Damage Reduction ให้ 4% ต่อชิ้นนะฮะ โอเค เพราะงั้นเราต้องมานับ Ancient แล้วล่ะว่ากี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอเค เต็มอัตราเลยนะ 13 โอ้ พลังหายห่วงอยู่แล้ว เพราะงั้นเราก็ต้องมาดู multiplier นะ ว่าจะใช้อะไรดี ว่าเขาเซตอะไรมาให้เนอะ โอเค มี The Barber อยู่ในคิวนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ หลักๆ แทนที่จะทำ direct damage นะครับ ของ Spirit Barrage นะครับ Spirit Barrage จะเป็น accumulate นะฮะ ก็คือจะรวมคำนวณตัวเลข damage ในทีเดียวนะฮะ ที่ทำกับ target นะฮะ กับเป้าหมาย แล้วก็เมื่อเราหยุดไล่ หรือว่าถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้า damage มันถึงแบบระดับที่ฆ่าตายได้แล้วอ่ะ โอเค นั่นแหละ มันก็จะระเบิดทีเดียว แล้วก็ dealing 500% ของ damage ที่รวมๆอ่ะ ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆ 15 ยาร์ด โอเค นอกจากนี้นะฮะ เรามี Leoric Crown เพิ่มเอฟเฟกต์ของ gem ที่ใส่ในส่วนของ helm นะฮะ ส่วนหัวนั่นเอง 100% ส่วนหัวเราก็ใส่ Flawless Royal Diamond อยู่นะ เพราะงั้นก็จะได้ เพิ่ม cooldown จาก 12.5% เป็น 25% โอเค เรามี everyone favorite นะฮะ The Flavor of Time อันนี้ไพลอนอยู่นานขึ้นเท่าตัว โอเค ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะ ของที่ดูจะ support build ก็มีแค่ อันนี้ช่วยในการวิ่งนะฮะ Shukrani Triumph Spirit Walk นะครับ จะอยู่ยาวถาวรจนกว่าคุณจะโจมตีศัตรูหรือว่าศัตรูจะอยู่ในระยะ 30 ยาร์ดของคุณ โอเค ที่เหลือไม่มีอะไรจริงแล้วจริงๆ แล้วนอกจากLegendary Gem นะฮะ ก็จะมี Enforcer อันนี้ Pet Deal Damage เพิ่มขึ้น แล้วก็รับ Damage น้อยลง 90% Bane of the Powerful อันนี้ยังไม่ถึง 25 เนอะเพราะงั้นก็จะมีแค่เพิ่ม 20% increase damage เป็นเวลา 11 วินาทีหลังจากฆ่า Elite Pack ซึ่งก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เนอะเพราะยังไงก็ฆ่า Elite ทีๆอยู่ดี ก่อนนะ ใส่ของมาระดับนี้แล้วนี่ <laughs> Bane of the Trap นะครับ เพิ่ม damage เมื่อเจอกับศัตรูที่อยู่ศัตรูที่ติด Control Impaling Effect นะครับ ก็คือพวก CC ทั้งหลาย Crowd Control นั่นเอง แล้วก็ได้ออร่าที่จะทำให้ slow ศัตรูนะครับ ในระยะ 15 ยาร์ด slow 30%โอเค ก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆก็ติด CC slow นั่นเอง ก็รับ damage ของ Bane of the Trap เพิ่มเติมด้วย เรามาดูกันนะฮะในส่วนของ skill มีปิรันยาปิรันฮาโดสนะฮะ โอเค อันนี้ก็ใช้รวบมอนแน่นอน
One time, I miscast the charm spell, and Sister Larissa was fawning over me for a fortnight.
แล้วก็มี Spirit Barrage นะครับ โอเค Rune Phantasm นะฮะ ปล่อยวิญญาณวนรอบ
It was mortifying.
ๆ นี่ ใช้ร่วมกับ Piranhado แน่นอน โอเคเรามาที่ Horrify Frightening Aspect นะฮะ อันนี้ทำให้ศัตรูกลัวนะ ความสามารถหลักแต่ว่าความสามารถรองก็คือ หลังจากได้ Horrify แล้วเนี่ย จะได้ Armor เพิ่มเติมด้วย Soul Harvest Languish นะฮะ อันนี้ได้ Armor เพิ่มเติมแล้วก็ศัตรูที่โดนนะฮะ จะติด Slow Spirit Walk Jaunt นะครับ อันนี้นี่เพิ่มระยะเวลาของ Spirit Walk นะฮะ แต่ว่าถ้ารวมกับShukrani's Triumph ด้วยก็นะ ถ้าไม่มีมอนก็วิ่งยาวเลย แล้วก็ Summon Zombie Dog นะครับ อันนี้ Life Link Zombie Dog จะเหมือนช่วย Absorb นะครับ ได้รับแบ่ง Damage ที่เราได้รับนะมา 10%ทำให้เราโดนเบาลงนิดนึง โอเค ในส่วนของ Passive มี Grave Injustice นะฮะ ก็เหมือนพยายามยุให้เราเข้าเล่นเข้าไปใกล้มอนอยู่แล้ว Grave Injustice นี่ เราได้รับ 1% Maximum Life นะครับ แล้วก็ Maximum Mana แล้วก็ลด cooldown ของทุก skill นะฮะ 1 วินาทีสำหรับศัตรูที่ทุกตัวที่ตายในระยะ 20 ยาร์ดแล้วก็มี Spirit Vessel อันนี้กันตาย Rush of Essence อันนี้ Spirit นะฮะคาถา Spirit สาย Spirit อะคืน100 mana ในระยะเวลา 10 วินาทีนะฮะ ซึ่งก็ผมบอกเลยว่าเกือบทุก skill ใน build นี้ที่เป็นอยู่ใน Active Skill Bar เนี่ย เป็น Spirit Spell หมดทั้ง Horrify ทั้ง Soul Harvest Spirit Barrage แล้วก็ Spirit Walk 4 skill เลย เพราะงั้นเรื่อง mana นี่บอกเลยว่าหายห่วง แล้วก็ Swampland Attunement อันนี้คุณและสัตว์เลี้ยงของคุณได้รับ 120 Physical Poison Fire และ Cold Resist นะฮะ ต้านทาน Physical ต้านทานกายภาพแหละ ต้านทานพิษ ต้านทานไฟ ต้านทานความเย็น อย่างละ 120 เนอะ สำหรับศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ 20 ยาร์ดนะฮะ แล้วก็ passive นี้สามารถเพิ่มระยะได้ตาม Goal Pick Up Radius นะฮะ แต่ก็นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องซีเรียส เอาว่าตัว Legacy of Nightmare แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอะ จัดเต็มมาก โอเคนะฮะ หลักๆเลยก็คือ ใช้ Spirit Barrage นี่แหละ ไม่ต้องคิดมาก รวบด้วย Piranhado แล้วก็ Spirit Barrage ไป ที่เหลือก็เอามาเสริมทับ โอเค น่าจะเป็นบิวออกแนว rush หน่อย ที่เหลือว่าอยู่กับความสามารถในการจดจำแผนที่แล้วก็การหาศัตรูเนอะปะ
There are no enemies to avoid. Time is the true opponent here.
นี่ไง นี่ไง ไม่ต้องรวบก็ได้ถ้าอยู่ กันเยอะขนาดนี้ มองหาอีกไว้
I need more time.
อ๋อยังมีอีกตัวหนึ่ง ได้รัวๆเลยก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจ
The truth burns you.
ความจริง เนี่ย โอเค
Need more time.
อีลิทหายากจัง นี่ไง
The truth burns you.
พยายาม buff Soul Harvest ไว้นะฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ช่วยเรื่องความแรงอยู่แล้ว
Not ready yet.
โอเค เยี่ยมครับ ว้าวว้าวว้าว
You die!
มาอีกสักชุดหนึ่งสิ โอ้โห เวลาเหลือเฟือแล้วตอนนี้
Your death comes.
โอเค งั้นเรามาทางนี้ดีกว่าน่าสนใจ เกือบ buff Soul Harvest หมด โอเค ค่อยๆดูกันไป ทางนี้วนแน่ๆ เพราะว่า
Spirit, aid me.
มันคู่ขนานกับทางโน้น แต่ว่าทางนี้มันจะมี มี elite ให้ค่า โอเค ถือว่าคุ้มที่มา ขอวนได้ไหม เช็คดู ถ้าสมมติว่ารอบหน้าจะทำ speed จะได้รู้ว่าควรแวะมาไหม โอเค แวะ ถ้าคราวหน้าแวะมาก็แวะมาถึงแค่ห้องนี้พอ ทางนี้ไม่ควร แต่ว่ามาเก็บไพลอนก็ดี
Needs more time. The spirits aid me.
ยอดเยี่ยมฮะ สเต็ปง่ายๆเลยรวบแล้ว Spirit Barrage ใส่ ไม่ยากฮะ แถมมีนี่ด้วย ชูครานี่ Triumph วิ่งยาวไปจ้ะ เป็นนาทีเหรอ จำตำแหน่ง elite ไว้จะช่วยได้เยอะฮะ
A perfect strike.
อันนี้นี่กลายเป็นง่ายที่สุดในบรรดา Witch Doctor ของสัปดาห์นี้เลยเนอะ เล่นแบบชิลมากอะ ชิลๆ แต่ว่า Elite จะมีช่วงที่หายากอยู่
Not ready yet. I strike at your heart.
แล้วก็ไป
Need more time.
เอาจริงๆพยายามอยู่ใกล้ก็ดีนะ อยู่ใกล้หมอนที่จะฆ่าไว้เพราะว่า มันจะช่วย ในด้วยGrave Injustice ทำให้เรามี cooldown Spirit Walk อะไรพวกนี้ไว้ใช้ตลอดเวลา
Needs more time.
แสดงว่าเสียเวลากับนี่เลย กับ Rift Guardian โอเค 5 นาที 12 วินะฮะ โอเค ถ้างั้นเรามาทำสถิติรอบใหม่กันดีกว่า อีกสักรอบหนึ่งเนาะ หลักๆคือรวบ แล้วก็ Spirit Barrage ที่เหลือ support เราเต็มที่ แล้วก็อย่าให้ขาดนะครับ Soul Harvest จำเป็น มันเพิ่มอินโดยตรง เพิ่มความแรงได้ 3 2 1
There is always a better, faster way. Find it.
Smooth
Need more time.
ไหนดูซิอิลิทจำได้ว่ามีอยู่แถวนี้หนึ่งชุด นี่ไง แล้วก็ไป ตรงนี้เหมาะกับการเก็บ cooldown มาก นั่นไง ป่ะ วิ่งยาว <laughs> ชอบจริง ชูคานี่ไทอัม
Not ready yet. My curse upon you!
ฆ่าเสร็จก็ไป จ้ะ
Need more time. My strike is true.
เอา
Need more time.
เมื่อกี้ยังไม่ได้คูลดาวน์ฮะ ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้มีอีกหนึ่งชุด เอ้า
My strike is true.
ไม่มันไม่ติดอ่ะ เมื่อกี้โอเค มาเจอกัน ด้านใต้นั่นอีก หนึ่งชุด
A perfect strike. Not ready yet.
มาด้านนี้ครับ จำได้หนึ่ง มันอยู่ตรงนี้ นี่
You die.
Need more time. My curse upon you!
ด้านล่างนี้ก็มีอีกหนึ่ง
Not ready. Need more time.
นั่นไป เสียเวลาตรงที่มัน shielding ให้กันเมื่อกี้ shielding ให้ตัว elite หลักก็เลย นะ เปลืองเวลาไปหน่อย
Not ready.
โอเค มาด้านนี้ เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดที่เรามา
Your death comes.
ทางนี้ปะ ไม่ใช่ ทางนี้ทางนี้ จำได้เจจะอ้วน
Your death comes.
มันไม่ยอมมาอยู่ด้วยกันดีๆแฮะ ได้สปีดแฮะ
Needs more time. The rift guardian approaches.
จะทันไหมเนี่ย
Need more time.
หุย เร็วกว่าเดิมนิดหน่อยเอง คิดว่าน่าจะมีจังหวะเสียเวลาอะไรบ้างแหละ ที่แน่มีตอนชิลดิ้งเมื่อกี้หนึ่ง แต่ก็โอเคครับ ถือว่าเป็นถ้าเอาแค่ผ่านนะ เป็น challenge ที่ง่ายเลยล่ะ โอเค และนั่นคือทั้งหมดของ challenge ที่ 216 ของ Server Asia นั่นเองครับ สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ